บอกว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน สองห้าสี่ศูนย์ ก็ใช้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนนี่คือนี่คือยึดหลักของใครไม่ใช่ฝรั่งเศสไม่ใช่อังกฤษไม่ใช่อเมริกาทั้งสิ้น
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าพูดกันจริงๆก็ ก็อาจจะยึดหลักของของใครเมื่อสองสี่เจ็ดห้าเขาเขียนมาผมผมไม่ทราบ
เมื่อสักครู่ฟังอาจารย์ธนบุญเหมือนอาจารย์ธนบุญกำลังจะบอกว่ารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยใส่ทุกอย่างเยอะเกินไป
ก็เหมือนเหมือนจับชัยเหมือนจับชัย
ลุงลังเกินไปเหรอฮะ จับฉ่ายจับฉ่ายไหมอาจารย์อิสระ
นะครับ
ใส่นู่นใส่นี่เยอะเกินไป
แม้ถามผมร่างผมก็ต้องตอบว่าไม่จับฉ่ายแล้วครับ แต่ว่าถ้าท่านอาจารย์ท่านบูลท่านท่านคนนอกก็มีมีสิทธิ์จะมองอย่างนั้นนะครับ มีถ้าจะมองเห็นจะจะวิเคราะห์ดูเราเห็นจับฉ่ายได้อย่างถ้าจะใช้ภาษาจับฉ่ายนะครับคือระบบการเลือกตั้งที่เราปนของระบบเยอรมัน ระบบ proportion จริงๆนะครับมาปนกับไอ้ไอ้ไอ้เขตเลือกตั้งเขตเดียวเบอร์เดียวนะครับกับระบบ party list หรือบัญชีรายชื่อ อันนี้เรียกว่าผสมเอาระบบเยอรมันมาแท้ๆทดลองใช้เป็นครั้งแรกในประเทศไทย เดิมเราไม่ทำอย่างนั้นนะครับเรามีพวงเล็กพวงใหญ่
ครับ
เลือกสามคน
ครับ
เลือกห้าคนเคยเคยมีนะครับแต่คราวนี้บอกอย่าเอาเลยเอาลองใช้ของเยอรมัน ยอมรับครับ แล้วเราบอกว่าที่เราใช้เยอรมันก็เพราะว่าญี่ปุ่นก็ใช้หลายประเทศใช้ นะครับตอนนั้นก็เถียงกัน อังกฤษไม่ยอมใช้เดี๋ยวแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ยอมใช้
ครับ
ไอ้ระบบสัดส่วน เขายังคงใช้ระบบแพ้คัดออกอยู่วันยังค่ำ คือมีสอบตก แต่ไอ้ระบบสัดส่วนมันมีมีขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อเอาพรรคเอาเสียงข้างน้อยมีโอกาสไปนั่งในสภา แต่บังเอิญท่านนายก thaksin ท่านทำเสียหายหมด ไปบิดเบือนเจตนารมณ์หมดเอานายทุนมา นั่งในปาร์ตี้ลิสต์
แล้วก็เอาเสียงที่ลงปาร์ตี้ลิสต์มามาอ้าง
อ้างสิบเก้าล้าน
อ้างความชอบธรรม
ไม่ถูกที่สุดในโลกนั่นคือตัวปัญหาที่ต้องแก้ไข
อืม
เพราะสิ่งที่จะจับตามองแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็นี่แหละครับถ้าจะบอกว่าจับจ่ายผมก็ยอมรับไม่ใช่จับจ่ายหมายว่าเอาระบบจากที่อื่นมาใช้โดยไม่คำนึงถึงว่าวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างไร
อืม
เพราะวัฒนธรรมไทยเรามีพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อืม
เป็นที่เคารพสูงสุดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้แทนของระบบอังกฤษก็เช่นเดียวกันผู้แทนนะโทนี่แบลร์ก็มาจากเขตเลือกตั้งเล็กๆเท่ากับผู้แทนคนอื่น
ครับ
เหมือนกัน
ครับ
จะมามาเป็นเขตเลือกตั้งใหญ่กว่าผู้แทนคนอื่นไม่ได้ถูกไหมฮะนี่คือระบบรัฐสภา เพราะฉะนั้นของเราก็ควรนายกรัฐมนตรีควรจะมาจากเขตเลือกตั้ง
ครับที่ที่ฟังอาจารย์ธนบุญเมื่อสักครู่นี้ผมผมผมแปลความว่า
คือคำว่าจับชัยของผมหมายความงี้
ครับ
คุณคิดดูนะคุณบอกว่าเอารัฐสภา เอามาตราสามเอามาตราหก แต่คุณมีองค์กรตรวจสอบ
มาตรา
เห็นไหม
อืม
คุณมีศาล เถื่อนที่เขาไม่มีกฎหมายรองรับอ่ะ
รัฐธรรมนูญรองรับ
รัฐธรรมนูญไม่ใช่กฎหมายรองรับนะครับ
รัฐธรรมนูญสร้างศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมานะครับ
รัฐธรรมนูญคือกฎหมายพื้นฐาน เป็นกฎหมาย สารบัญ
เดี๋ยวก่อนปี สี่สิบ เราใช้ระบบตุลาการถูกไหมฮะตุลาการรัฐธรรมนูญ
เพิ่งมาสี่สิบ
อาจารย์อาจารย์ธนบุญบอกเถื่อน
ตุลาการรัฐธรรมนูญเนี่ยนะก็คือผู้ช่วยของฝ่ายนิติบัญญัติ จะกลั่นกรองกฎหมาย
ตีความวินิจฉัยว่าขัดอะไรขัด
อืม แต่ ว่าดี คุณจะมี มาตราสองร้อยสามสิบสี่ก็ถามอาจารย์เดโชดู อำนาจนะ เขตอำนาจต้องมีกฎหมายรองรับต้องมีกฎหมายรองรับอำนาจตัวเอง คุณไปบัญญัติศาลรัฐธรรมนูญไว้ในส่วนของศาล แต่คุณไปบอก ข้อพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ย ที่ประชุมใหญ่ศาลรัฐธรรมนูญผมถามว่ามันเกิด เห็นยัง
ถ้าว่าถ้าว่าเฉพาะเรื่องนี้ถ้าว่าเฉพาะเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือไม่ได้หมายความว่าเอาศาลรัฐธรรมนูญออกไปจากรัฐธรรมนูญปีปีสองห้าห้าศูนย์นะฮะ
เกิด อ่า
ยังไงฮะปรับระบบใหม่
คือสองห้าสี่ศูนย์เนี่ย
ครับ
คุณบัญญัติไว้ว่า นะบอกว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญผูกพันคนนั้นคนนี้ นะ เหมือนกับในรัฐธรรมนูญสหรัฐ แต่คุณเขียนแบบ อีแอบ สูงสุดแต่ คนนี้นั้นหมดเห็นยัง
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร
คือเอาผล เอาผลมาตีความและเขียน อย่างนี้ผมไม่เรียกว่าอีแอบเรียกว่าอะไร
อืม
ศาลยุติธรรมเป็น ผู้มีอำนาจชี้ขาด ในระบบ ทำไมไม่เขียนอย่างนั้น นั่นคือสูงสุด
เดี๋ยวนะอาจารย์ธนบุญกำลังจะบอกว่าไงฮะศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่สิบเนี่ย
อืมศาลเตือน
มันทำให้เกิดความสับสน
ในส่วนสารบัญคุณไปใส่ไว้ในศาล ปฏิบัติคุณบอกว่า ออกวิธีพิจารณาของคุณได้ โดยที่ประชุมใหญ่
อืม
ผมถามว่าคุณจะให้ศาล เป็นศาล
อ่าผมถือว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับอาจารย์เดโชเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญถูกออกแบบขึ้นมาพิเศษในเฉพาะรัฐธรรมนูญปีสี่ ครับอาจารย์เดโชฮะต้องอธิบายครับ
ครับเดิม ศาลเราเป็นระบบศาลเดี่ยวนะครับ ระบบสภาเราเป็นสภาเดี่ยวนะครับเริ่มต้นเมื่อ ราษฎรสภาเดียว เรียกว่าสภาเดี่ยว พอมาถึงสองห้าสี่ศูนย์ คู่ ก็มีศาลคู่ สภาคู่ ก็ไม่ใช่สภาเดี่ยวแล้วครับไอ้ระบบตรงนี้ไม่ผิดนะครับ มี แต่ไม่ต้องอ้างต่างประเทศอีกเดี๋ยวอ้างต่าง แต่ว่าเขาก็ใช้ทั้งระบบเดี่ยวและระบบศาลเดี่ยวและคู่ เราต้องดูว่าระบบเดิม ตุลาการรัฐธรรมนูญนั้นมีจุดบกพร่องหรือไม่ ดีกว่าระบบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่เราเถียงกันจริงๆว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์นะ มันประธานรัฐสภาเป็นประธานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
โดยตำแหน่ง
โดยตำแหน่ง
โดยตำแหน่งเลย
โดยตำแหน่งท่านตีความเข้าเข้าเข้าพรรคการเมืองของท่านเรียบร้อย
คือฝ่ายการเมืองครอบงำ
งอกยิ่งกว่าครอบงำอีก เพราะเสียงของเขาก็เป็นไม่ เท่ากันด้วยนะ เป็นภาควิชาการ ฝ่ายศาลส่วนหนึ่ง การเมืองส่วนหนึ่ง
นี้เราออกออกแบบศาลรัฐธรรมนูญมาเพื่อไม่ให้การเมืองครอบงำ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่ก็ครอบงำจนได้
ครอบงำจนได้แต่ว่าไอ้นั่นคือการสรรหา สรรหาที่ครอบงำตัวระบบจริงๆมันไม่ได้ครอบงำหรอกครับถ้าเพียงแต่สรรหาเอาพรรคการเมือง ด้วยถูกไหม พรรคการเมืองก็ไปเกี่ยวข้องด้วยแก้เสียตัวระบบสรรหาก็มีโอกาสได้ครอบงำ
อาจารย์ธนบูรณ์บอกว่าการไปบัญญัติว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรเนี่ยมันทำให้เกิด อีแอบเนี่ยใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้คุณเขียน พลิกดูนะมาเปรียบเทียบนะเอารัฐธรรมนูญสหรัฐมาวางเลย คุณเอาผลของที่บัญญัติไว้ใน ในรัฐธรรมนูญสหรัฐ แต่ว่า คุณเอาผลมันมานะผลสุดท้ายเพื่อจะให้ผูกพันทุกคน ถูกไหม คุณ ไม่เรียงใหม่ แต่จริงๆเมื่อแปลกลับไปแล้วก็คือ ฝ่ายตุลาสูงสุดในการวินิจฉัยชี้ขาดประเด็น ทำไม ในรัฐธรรมนูญสหรัฐต้องถือ เป็นศาลรัฐธรรมนูญศาลแรก ฝรั่งเศสนะ
เป็นศาลรัฐธรรมนูญศาลแรก
ของโลกนะ ไม่ใช่ไม่มี ถามว่าคุณคนล่างนี่นะเคยอ่านคดีคำพิพากษา ชิสซัมกับจอ ประธานศาลสูงคนที่หนึ่งนะ เอนะ
ครับ
เขียนบอกว่า ศาล จะเป็นศาลมีอำนาจชี้ขาด และกฎหมายรองรับ องค์คณะผู้ใช้อำนาจต้องมีกฎหมายรองรับนั่นคือต้อง delineate ก็คือมาจาก เท่านั้น
อาจารย์อาจารย์ธนบูรณ์บอกว่าปัญหา
มีกฎหมาย
ผูกพันทุกองค์กรเนี่ยนะปัญหา
ฮะ
อาจารย์เดโชครับที่มาของ
อย่าลืมอย่าลืมว่าศาลรัฐธรรมนูญคือคือวินิจฉัยความขัด กฎหมายในกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้ตัดสินคดีอาญานะครับคนละเรื่องนะ แต่นี้ใคร ถ้ามันเกิดขัดแย้งหรือความเห็นที่ขัดแย้งกันต้องเป็นศาลรัฐธรรมนูญสูงสุด คนอื่น